มากันที่ผลการชั่งน้ำหนักของคู่นี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือคู่ของจอห์นเรียวคาซิมิโร่กับทางด้านเคียวโนสุเกะคาเมดะเนาะก็อย่างที่ทราบกันดีว่าจะชกกันในวันพรุ่งนี้ ก็ล่าสุดก็มีผลการชั่งน้ำหนักของคู่นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยคู่นี้จะชกกันในพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมเนาะก็ปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยชั่งน้ำหนักได้ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด กิโลกรัมทั้งคู่เลย โดยทั้งคู่นะครับจะชกกันในวันพรุ่งนี้หรือว่า ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เนาะกำหนด สิบ ยกที่ประเทศคีร์กิสถาน ซึ่งผลการชั่งน้ำหนักก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย คาซิมิโร่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะ เห็นตอนแรกเหมือนกับอ้วนตุ้ยนุ้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดก็ลดจนได้นะเออลดได้ตามพิกัดพอดีเลยเออก็ลดได้ต่ำกว่าพิกัดแค่สองขีดเนาะเออประมาณสองขีดเออก็ทำพิกัดได้เออทั้งเคียวโนสุเกะแล้วก็คาซิมิโร่ก็สรุปได้ชกกันในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนแล้ว ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นแหละว่าคาซิมิโร่จะทำผลงานได้ดีเพียงใดนะเออเรี่ยวแรงจะคงเส้นคงวาเหมือนเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วก็จะกดน็อกคู่ชกได้ไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าภายใต้การจัดของทางด้านโปรโกกิคาเมดาเนี่ยเขาก็ ต้องการจะสร้างแชมป์โลกนะแล้วก็ถือได้ว่าเขาก็พยายามเอามวย เก่าๆที่มีฝีไม้ลายมืออย่างเนี่ยเขาก็เลือกทางด้านจอห์นเดียวคาซิมิโร่กับหลุยเนรี่เนี่ยมาเป็นนักชกในสังกัด เพื่อที่ว่าจะ เอากลับมาเป็นแชมป์โลกให้ได้อีกครั้ง เขาก็ต้องการ ความมั่นใจแล้วก็ ความอะไรเขาเรียกว่าชื่อเสียงในอดีตของนักชกทั้งคู่เนาะก็รอลุ้นแล้วกันว่าทางด้านโปรโกกิคาเมดาเนี่ยจะสายตาเฉียบแหลม แล้วก็สามารถปั้นทางด้านจอห์นเดียวคาซิมิโร่กลับมาเป็นแชมป์โลกได้หรือไม่เออก็รอลุ้นฟอร์มการชก ของเจ้าตัวพรุ่งนี้แล้วกัน ก็ผลน้ำหนักล่าสุดก็ ถือว่าสอบผ่านแล้วนะครับ ก็ได้ชกกันตามพิกัด แต่ว่าจะทำ จะทำผลงานได้ดีเพียงใดอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ